สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาต่อกันเนาะ รดน้ำหลังจากฝนบ่ได้ตกมาหลายมื้อหลายวัน นี่ ทางนี้ก็สิเป็นกวาด เป็นจั่งใดเลเซอร์ คนเจ้า คืองุ่มๆ ง่าวๆ อยู่ มื้อนี้บ่ได้กวาดใบไม้ช่วยยายพรมื้อ มารดน้ำต่อ อากาศดีอยู่มื้อนี้ มื้อนี้อากาศดี มันมีลม แดดอยู่ แต่ว่ามันมีลม ปล่อยใส่เอาจนอันนั้นเลย จนใบไม้ไหลให้ยายพรให้ พุ้น ใบไม้ก็ร่วงหลายแฮงอีหลีใบไม้ มื้อนี้ยายพรบ่ไห้ก็บ่ทนนี่ เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง ลมเนาะ อยู่ซอยกับรถนี่เย็นเย็นเลย อยู่ซอยกับรถ ลมแฮงอีหลีมื้อนี้ เห็นลมอะไรแบบนี้น่าจะเข้าแบบเดือน 12 เนาะ ลมแบบลมยามเดือน 12 อะนะ โคตรเย็นเลย ป๊า เอาอันสาดเสื่อเด้มาปูแล้วก็นอนเย็น เย็นแท้เย็นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งยายนี่ ยายนี่บ่ไหวแล้ว มื้อนี้ใบไม้หลาย ใบไม้หลาย เพิ่นสิไห้แล้วมื้อนี้ รับรองไห้แน่นอน 10 โมงบ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ พู้น ลม เบิ่งเอา ลม นี่ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะ ทางลาวก็อาจสิเป็นแบบลมเดือน 12 ฝนนี่คือสิบ่มีแหละ ฝนนี่คือสิเบิดแล้วเนาะ ถ้ามีลมแบบนี้ สิเข้าหน้าหนาวแล้ว พู้น ทางนั้น ใบไม้นี่ร่วงหลายคัก ใบไม้พู้น เบิ่งเอา ลม คนกวาดบ่ไห้ก็บ่ทน อย่าบ่อยากไห้แล้วนะ มื้อนี้ 10 โมงจักแล้วหรือบ่เนาะ นี่แหละ อันทำงานถ้ามื้อใดมีลมนี่ก็ป๊า แทบไห้ เพราะว่ากวาดใบไม้บ่ไปบ่มา กวาดแล้วก็ร่วง กวาดแล้วก็ร่วง มีสองข้างทางเลยบัดนี้ เดี๋ยวทำไม้กวาดให้ใหม่ยายเอ้ย ใบไม้ของเลซึ พอเลซึ ฝนบ่ตกมาหลายมื้อก็เลยว่าต้องพากันมารดน้ำ โอ้ ใบไม้ อันนี้แค่ข้างหนึ่งนะนี่ ยังอีกล็อกนี่เนาะ นี่ ล็อกนี่หลายอีหลีโลด แต่ฝั่งนี้บ่ค่อยหลายอยู่ มีแค่จุดนี้จุดเดียวเนาะ ส่วนร่องน้ำมันก็บ่ค่อยมี บ่คือฝั่งนั้น ฝั่งนั้นก็จะมีอยู่สองข้างเลย ทั้งร่องน้ำทั้งหม่องขอบฟุตบาทฝั่งนี้ ไป เฮารดน้ำต่อมันนี่ก็ได้ ใบไม้นี่คือแบบสองข้างทางเลยแหละ นี่ เต็ม ถ้ามันบ่แดดมื้อนี้ ถ้าว่าฝนตกมื้อคืนนี้แฮงนะ ก็ว่ามื้อนี้สิพากันกวาดใบไม้ช่วยยาย แต่เมื่อคืนนี้แบบดันฝนตกแบบนิดเดียวเองเนาะ ลมนิดหน่อยเดียวเอง ก็เลยว่าบ่ค่อย ดินบ่ค่อยชุ่มอะนะ แต่พวกตามซอยแบบนี้หั้นได้อยู่นี่ แต่ว่าตามเกาะกลางเนาะ มันบังต้นหมอกต้นไม้ ฝนมันก็เลยบ่ลงใส่พวกต้นไม้พุ่มแบบนี้ มื้อนี้เฮาก็เลยว่าต้องพากันมาหลด เพราะมันแห้งมาสองมื้อแล้ว พุ้นเบิ่งเอาลมเนาะ ลม ลม พู้น นี่แหละคนกวาดเขาเมื่อย เมื่อย เมื่อยตรงนี้แหละ ตรงที่ว่ามันมีลม กวาดแล้วก็ยังบ่แล้ว กวาดแล้วก็ยังบ่แล้ว ลุย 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 มื้อนี้ยายเอ้ย ขาดบ่ได้คือรถถีบคู่ใจ อยู่ซอยนี้มีคันเดียว อยู่ซอยนี้ก็สิมีคันเดียวเนาะ สีส้ม พู้น เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง ลม มื้อนี้ลมตั้งแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้ ช่วงบ่ายหรือว่าฝนสิตกบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ แต่ว่ามีเมฆ มีอันอยู่ได๋ นี่มืดครึ้มอยู่เนาะ แต่ว่ามีลม เหยียบ อย่าเหยียบ นี่แหละหน้างานเนาะ ถ้ามื้อใดฝนบ่ตก ก็สิพากันรดน้ำ นี่แหละหน้าแล้งก็สิเป็นนี่แหละหน้าแล้ง หน้าแล้งจั่งใดก็ได้รดน้ำทุกวันทุกวันเลยแหละ อ๋อ ทางนั้นเอาตู้ซักผ้ามาส่งกันแล้ว โอ้โห เอาตู้ซักผ้าไปซ่อม อยู่หมู่บ้านนี้ก็สิมีช่างรับซ่อมตู้ซักผ้าอยู่ ดีอย่าง บ่ต้องไปไกลเนาะ อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็พอได้เฮ็ด พอได้ซ่อม ถ้ามีวิธี ถ้าเป็นแบบเป็นซ่อมนะ อยู่ในหมู่บ้านนี่ก็พอได้ซ่อมเนาะ ของพี่ๆ ลูกบ้านเพิ่นพังหลาย พี่ๆ เพิ่นก็ซ่อม ซ่อมที่นี่เลย บ่ต้องเอาไปแบบข้างนอก เฮ็ดให้เงินแบบหมุนเวียนเนาะ หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน อีกอย่างเฮาก็บ่ต้องไปเสียค่าที่เปิดร้านหั้นนะ อันนี้เอามาปุ๊บก็ซ่อม ดีอย่าง ดีอย่างเด้อ อยู่หมู่บ้านนี้เด้อ ตู้ซักผ้าพังบ่ต้องไปง้อแบบช่างข้างนอก เข็นไปให้ช่างอยู่ในหมู่บ้านนี่เขาก็ทำให้หมด แถมราคาก็จะดีอีก เพราะว่าเราเป็นหมู่บ้านเดียวกัน